บริษัท บีทีเอส กรุ๊ป โฮลดิ้งส์ จำกัด เป็นรถไฟฟ้าสายแรกของประเทศไทย ดำเนินการบริหารโดยบริษัทขนส่งมวลชนกรุงเทพ จำกัด มหาชน เปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2542 ใน 2 เส้นทาง รวมทั้งสิ้น 23 สถานี ซึ่งบริษัท บีทีเอส กรุ๊ป โฮลดิ้งส์ จำกัด กลุ่มบริษัท บีทีเอส ดำเนินธุรกิจใน 3 กลุ่มธุรกิจได้แก่ มูฟ เพื่อให้บริการการเดินทางด้วยรูปแบบการคมนาคมขนส่งที่หลากหลายอย่างไร้รอยต่อ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน มิกซ์ เพื่อให้บริการทางการตลาดในรูปแบบ O2O Solution ที่ครบวงจร รวมถึงการใช้ประโยชน์สูงสุดจากฐานข้อมูลแก่ในกลุ่มบริษัทและพันธมิตรทางธุรกิจ แมทช์ เพื่อแสวงหาโอกาสและความร่วมมือทางธุรกิจใหม่ๆ ผ่านการแบ่งปันแพลตฟอร์มที่เปิดกว้างของบริษัท กลุ่มบริษัทและพันธมิตรทางธุรกิจ จากการศึกษาในงบการเงินของบริษัท บีทีเอส กรุ๊ป โฮลดิ้งส์ จำกัด พบว่า ในงบแสดงฐานะการเงินของบริษัท มีชื่อบัญชีที่มีความโดดเด่นในหมวดของสินทรัพย์หมุนเวียน นั่นก็คือ บัญชีลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่น ส่วนใหญ่จะเป็นลูกหนี้บริษัทย่อย บริษัทที่ควบคุมร่วมกันและบริษัทรวม และเป็นจำพวกดอกเบี้ยค้างรับ เงินปันผลรับ ลูกหนี้จากการขายเงินลงทุน ในหมวดของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน บัญชีที่โดดเด่นคือบัญชีลูกหนี้ที่จะถึงกำหนดชำระในอนาคต ภายใต้สัญญากับหน่วยงานรัฐบาล ซึ่งลูกหนี้ดังกล่าวประกอบด้วย ลูกหนี้จากการให้บริการเดินรถ ซ่อมบำรุง และจัดหาขบวนรถไฟฟ้าสำหรับส่วนต่อขยายสายสีลม และสายสุขุมวิท และการจัดหาขบวนรถไฟฟ้าสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว รถไฟฟ้าสายสีทอง และยังมีการออกแบบและก่อสร้างงานโยธาที่เกี่ยวข้องกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู และโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งลูกหนี้ที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระภายใต้สัญญากับหน่วยงานรัฐบาล มีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3.60 ถึง 5.49 ต่อปี และในระหว่างปีบริษัทย่อยมีการรับรู้รายได้จากการให้บริการเหมาติดตั้งและก่อสร้าง และจัดหารถไฟฟ้าภายใต้สัญญาสัมปทาน ในหมวดของสินทรัพย์ก็ยังมีชื่อบัญชีที่โดดเด่นและมีความสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจมีดังต่อไปนี้ ลูกหนี้ภายใต้สัญญากับหน่วยงานรัฐบาล หรือลูกหนี้จะถึงกำหนดชำระในอนาคต ภายใต้สัญญากับหน่วยงานรัฐบาล ลูกหนี้ดังกล่าวประกอบไปด้วยรายการต่อไปนี้ การให้บริการเดินรถ ซ่อมบำรุง และจัดหาขบวนรถไฟฟ้าสำหรับส่วนต่อขยายสายสีส้ม และสายสุขุมวิท การให้บริการเดินรถซ่อมบำรุง และจัดหาขบวนรถไฟฟ้าสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว การให้บริการเดินรถซ่อมบำรุง และจัดหาขบวนรถไฟฟ้าสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีทอง และการออกแบบก่อสร้างงานโยธาที่เกี่ยวข้องกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู และโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ต้นทุนเงินโครงการรถไฟฟ้า แสดงมูลค่าตามราคาทุนหักตัดจำหน่ายสะสมและค่าเผื่อการด้อยค่าของสินทรัพย์ กลุ่มบริษัทบันทึกต้นทุนทั้งหมดและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนโครงการตามเงื่อนไขของข้อตกลงสัมปทานบริการ ต้นทุนโครงการรวมถึงค่าธรรมเนียมการจัดการและค่าที่ปรึกษา ค่าออกแบบและติดตั้งโครงสร้างของระบบ ดอกเบี้ยจ่ายและค่าใช้จ่ายทางการเงินอื่นที่เกี่ยวข้องกับปัจจุบัน กลุ่มบริษัทยังไม่มีการคิดค่าตัดจำหน่ายสำหรับต้นทุนโครงการรถไฟฟ้า อะไหล่เปลี่ยนแทน อะไหล่ประกอบด้วยอะไหล่สิ้นเปลือง แสดงมูลค่าตามราคาทุนหรือมูลค่าสุทธิที่จะได้รับ แล้วแต่ราคาใดจะต่ำกว่า และจะถือเป็นส่วนหนึ่งของกำไรขาดทุนตามจำนวนที่เบิกใช้จริง อะไหล่เปลี่ยนแทนแสดงมูลค่าตามราคาทุนหักค่าตัดจำหน่ายสะสม ค่าตัดจำหน่ายของราคาอะไหล่เปลี่ยนแทน คำนวณจากราคาทุนของสินทรัพย์โดยวิธีเส้นตรงตามอายุของสัญญาการให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุง กลุ่มบริษัทบันทึกค่าตัดจำหน่ายของอะไหล่เปลี่ยนแทนในส่วนของงบกำไรขาดทุน ลูกหนี้ภายใต้สัญญาซื้อขายพร้อมติดตั้งระบบการเดินรถ ลูกหนี้ดังกล่าวประกอบด้วยรายการดังต่อไปนี้ สัญญาซื้อขายพร้อมติดตั้งระบบการเดินรถและสัญญางานเพิ่มต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงหมอชิต สะพานใหม่ คูคต และช่วงแบริ่ง สมุทรปราการ ระหว่างบริษัทย่อยและกรุงเทพธนาคม จำกัด สัญญาซื้อขายพร้อมทั้งติดตั้งระบบการเดินรถที่เกี่ยวข้องกับโครงการระบบขนส่งมวลชนขยายของสายสีทองระยะที่ 1 ระหว่างบริษัทย่อยและกรุงเทพธนาคม